วิธีการค้นหาแนวทางปฏิบัตินะคะ ให้น้องๆเข้าไปในไลน์กลุ่ม SP แล้วก็กดเข้าไปดูตรงโน้ตนะคะ แล้วจะมีปุ่ม search ให้น้อง search หาอย่างเช่นคำว่า pain กดเข้าไป ก็กดค้นหานะคะ ก็จะมีแนวทางปฏิบัติเรื่อง pain ต่างๆ ที่พี่อีฟพี่นุชแล้วก็พี่เพชรใส่ไว้นะคะ ถ้าน้องๆมีเวลานะคะ ก็ให้ลองนั่งเล่นกดตรงโน้ตดูว่ามีแนวทางปฏิบัติต่างๆเนี่ยอะไรบ้าง ถ้ายังขาดอะไรนะคะ ก็รบกวนช่วยๆกันใส่หน่อยนะคะ ก่อนที่น้องจะใส่พี่อยากให้น้องๆเนี่ยช่วยเปิดดูก่อนว่าแนวทางปฏิบัติต่างๆ ที่น้องต้องการจะเอามาลงเนี่ยได้มีการลงหรือยังก็คือโดยการกดที่ปุ่ม search นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดแนวทางการปฏิบัติเรื่องการจัดการเรื่องโควิด น้องลอง search ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้ามันยังไม่มีก็ให้น้องช่วยกันใส่นะคะ พี่อีฟต้องการที่จะเอาแนวทางปฏิบัติที่เราใช้กันอยู่เป็นรูปเล่มอะค่ะ เอามาลงในระบบออนไลน์ เพื่อที่เวลาค้นหาการใช้งาน จะได้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ